นี่ก็เป็นวิธีการตัดหลังคาเนาะถ้าตัดตัดหลังคาเนี่ยเราต้องวาง วางตัดเอาให้เขาขึ้นมาอย่างเงี้ยครับผมมันจะไม่โดนเนาะ อันนี้ผมคุมได้หลังคาเป็นไม้ไผ่นะครับ เราตัดเอียงนิดหนึ่งนะครับ ไม่ตัดตรงนะ เสร็จแล้วเราเราก็จะเอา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 ไม้เส้นเนี่ยเราวางคู่กันนะครับผม วิธีตัด ตัดเสร็จแล้วนี่ครับผมแล้วเวลาเราวางปุ๊บ หัวไม้มันจะไม่ไม่ไม่โดนเห็นไหมครับมันจะพอดีกับการวางแนวไม้เนาะกับการขึ้นขึ้นรอบสุดท้ายนะ อ่า เสร็จแล้วเราก็คุมยิงคุมไปเนี่ยครับ เนี่ยครับ อันนี้แล้วก็เราก็ใส่พลาสติกเป็น อี วี นะเป็นแผ่น อี วี แล้วก็รองสองชั้นอย่างเงี้ยครับ พี่บางคนมาเอ๊ะเขาคุมหลังคาพลาสติกเขาคุมยังไงอันนี้เราก็ยิงตรงตรงเส้นอย่างเงี้ยไหมครับเนี่ย เป็นเส้นเส้นไม้ไผ่อันนี้ก็ยิงคู่ต่อไปอย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็นการงานเก็บ งานเก็บไอ้สุดท้ายเสร็จแล้วเราก็ปั้นอ่า ปั้นด้วยด้วยครอบเนาะครอบด้วยฟากก็ได้เป็นไม้เส้นก็ได้ครับผม ในการทำนะ ตัดแล้วเราเราจะมีเส้นเส้นตอกอย่างเงี้ยเนาะ อ่าอันนี้เราก็ยิงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ อืมนี่เป็นไม้ทุบ ในการคุมหลังคามัน เราสามารถคุมได้อยู่หลายๆอย่างนะครับกับงานการที่ว่าเราจะทำทำบ้านบ้านไม้ไผ่เนาะ อันนี้ผมใช้เป็นเป็นไม้เส้นทำ ไม้เส้นก็ได้ไม้ทุบก็ได้ไม้ฟากก็ได้ถ้าเป็นไม้ทุบอะความละเอียดของชิ้นงานก็จะเป็นออกมาประมาณนี้ครับเนี่ย เนี่ยอันนี้เป็นไม้ไม้ทุบในการที่ผมคุมฟากที่อบรมรุ่นสองฮะไอ้รุ่นสองไอ้สองสองหนึ่งเก้าครับผม นี่คุมหลังคาเสร็จนี่เป็นงานปิดแล้วครับ เป็นงานปิดที่ว่าปิดรอบสุดท้ายเสร็จแล้วเราก็เราก็จะมาปั้นกระเบื้องครับ อ่าปั้นเขาเรียกว่าปั้นปั้นฟากเนาะฟากก็ได้เอาเอาไม้ไผ่ผ่าครึ่งก็ได้ครอบไว้อย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็คือสำคัญตรงที่ว่าให้เรา อ่าเราจะปิดยังไงประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็ก็จะทิ้งไว้ประมาณสักสิบเซนเหมือนกันนะครับ อ่าทิ้งไว้สิบเซนแล้วเราก็เอาไว้ต่อ เนี่ยครับผม ถ้าถ้าเรายิงจนชิดเรือมาเลยไม่ได้นะเวลาเราเราจะคุมแผ่นต่อไปเนี่ยเดี๋ยวฟากมันมัน ไม้ น้ำน้ำจะรั่วนะครับ เนี่ยแผ่นแผ่นนี้แผ่นหนาสี่มิลก็ได้สามมิลหรือว่าเป็นพลาสติกก็ได้ครับผม เราเราให้เราให้เรายิงประมาณนี้นะ วิธีคุมหลังคาเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วเราก็ยิงต่อไปเลย นะครับอันนี้เราก็จะยิงต่อ เราก็จะยิงต่ออย่างนี้ครับผมยิงไปเรื่อยๆครับ นะครับ ให้เราเอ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 าข้างหลังลงมันก็ต่อกันอย่างนี้แหละครับ เป็นการเก็บงานที่ว่าง่ายเนาะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยเอาเอาพลาสติกเขาคลุมอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เราคุมเสาสองชั้นมันก็จะไม่ง่าย เราก็ตัดไปเรื่อยๆครับกับพี่ติ่งเนาะ กับช่างใหญ่เราครับอืม อันนี้ก็เป็น อ่าไม้ทุบ อบรมรุ่นที่ไอ เพิ่งอบรมวันที่วันที่สิบ วันที่สิบถึงสิบสองธันวาครับผมที่อบรมเนาะ บ้านหลังนี้ที่ที่มาทามากันทั่วเลยครับผมแต่ว่าหลังคาเก็บงานไม่เสร็จเนาะ อันนี้เรามาเก็บหลังคานิดหน่อย